สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่อ่างศิลา จังหวัดชลบุรีครับ อยู่ริมเขื่อน ริมทะเล ก็เลยเก็บบรรยากาศชายทะเลยาม
เดี๋ยวไปที่
บ่ายๆเย็นๆมาฝากทุกท่านกันครับ บรรยากาศดีวันนี้คนเยอะ คนเยอะ เยอะมากครับ ตอนนี้รถเต็มลานเลยครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้มันหลุดตรงนั้นอ่ะ หลุดแล้วมันเป็นทางเดียวไงมันต้องเข้าอีกทางแล้วออกอีกซอยหนึ่งใช่ป่ะ
เยอะ มากๆครับวันนี้คนเยอะมากๆ
หลุดมาเราเลยมาอยู่ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถเยอะๆ
โอ้นั่นสะพานปลาครับ โอ้
ร้านอะไร
มาชมบรรยากาศ
มีร้านเปล่า
ยามเย็นกันตะวันใกล้จะตกดินตกทะเลครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอคุณทะเลเลย
สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศชายทะเล อ่างศิลามาฝากทุกท่านกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ